การท่องเที่ยวในเมืองไทยอะค่ะจะกลับมาฟื้นฟูเมื่อไหร่คะท่าน
เราจะกลับมาอย่างเข้มแข็งกว่าเดิมแน่นอนนะครับภายใต้การท่องเที่ยวแบบ New Normal หรือการท่องเที่ยววิถีใหม่แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับระบบสาธารณสุขเรื่องของการป้องกันการโรคระบาดต่างๆดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ทางรัฐบาลเมื่อไหร่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าให้ไปเที่ยวได้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะออกไปเที่ยวกันนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าในประเทศเนี่ยนะครับก็น่าจะเริ่มขยับเนี่ยในเดือนมิถุนายนต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าคงจะต้องรอคอยกันอีกสักระยะหนึ่งถ้ามองโลกในแง่ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะประมาณตุลานะครับอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแต่ถ้าเกิดแน่ๆนะครับหลายฝ่ายพูดตรงกันก็อาจจะต้องถึงปีหน้าไปเลยนะครับ
แล้วแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจล่ะคะท่านคะ
ระยะแรกเนี่ยคงเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ผู้ประกอบการมีความพร้อมเพราะว่าคนจะสนใจเรื่องความปลอดภัยเรื่องของสุขอนามัยเพิ่มมากขึ้นนั้นเมื่อเราเตรียมความพร้อมไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ระยะที่สองนะครับระยะที่สองก็เป็นระยะที่เปิดให้เที่ยวนะครับอย่างจำกัดไม่ใช่ทุกพื้นที่เนี่ยสามารถจะเดินทางได้นะครับยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ถ้าเกิดใครไปเชียงใหม่ใครไปภูเก็ตเองก็ต้องกักตัวนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ระยะที่สองเนี่ยก็จะเป็นระยะที่เดินทางค่อนข้างจำกัดเราอาจจะต้องแบ่งพื้นที่ที่เราสามารถเดินทางได้นะครับเช่น จังหวัดที่ไม่มีประวัติการติดเชื้อมาก่อนเลยอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือจังหวัดที่ไม่มีรายงานการติดเชื้อใหม่มาในช่วงระยะเวลา
ค่ะ
ยี่สิบแปด วันส่วนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มที่สามนั้นช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะอนุญาตให้เที่ยวกันภายในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองหรือ
อืม
ข้ามกันไปข้ามกันมาในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองระยะที่สองเนี่ยเราก็จะเน้นหนักในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศปีที่แล้วนะครับมีกลุ่มคนไทยที่เดินทางออกนอกประเทศจำนวนมากนะครับประมาณสัก สิบสอง
ค่ะ
สิบสาม ล้านคนเนี่ยนะครับงั้นถ้าเราต้องการจะฟื้นการท่องเที่ยวโดยเริ่มจากในประเทศก่อนเนี่ยก็จะขอวิงวอนฮะพี่น้องประชาชนคนไทยที่ปีที่แล้วเดินทางนอกประเทศเยอะๆเนี่ยนะครับกลับมาเที่ยวในประเทศนะครับส่วนระยะที่สามเนี่ยเป็นระยะสุดท้ายเราก็จะกลับมาเปิดทั้งจังหวัดต่างๆเดินทางกันได้นะครับต่างประเทศก็เข้ามาได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับคงจะต้องใช้เวลาและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความพร้อมนะครับของแต่ละพื้นที่มากน้อยขนาดไหนนะครับเราคงจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไทยเป็นสำคัญที่สุดนะครับเราคงไม่ได้รีบอยากจะรีบเปิดแล้วพอเข้ามาแล้วเกิดการระบาดซ้ำเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะทับผลักดันให้การท่องเที่ยวตกหลุมลึกไปอีก
ค่ะ ถามถึงแคมเปญพิเศษนิดนึงค่ะท่านคะจะมีแคมเปญพิเศษอะไรไหมคะที่หลังจาก
ครับ
covid สิบเก้า เนี่ยที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลับมาที่เมืองไทยค่ะ
เราก็จะมีแคมเปญขึ้นมายกตัวอย่างนะครับเราจะใช้แคมเปญว่า Welcome Super Hero to Thailand เราจะมีโปรแกรมพิเศษที่จะ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกได้เดินทางมาประเทศไทยเรามีโครงการที่เรียกว่า Dream Now Travel Later ก็คือฝันไปก่อน เพราะตอนนี้ทุกคนไปจากออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้ทุกคนก่อน หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเอง เราก็มีแคมเปญที่ชื่อว่าคิดถึงนะครับ คือตอนนี้คิดก่อนนะครับ ว่าอยากจะไปไหนอยากไปไหน
อืม
แล้วหลังจากสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยค่อยไปให้ถึงนะครับ นี่เป็นตัวอย่างกิจกรรมตัวอย่างแคมเปญที่เราทำในช่วงนี้ครับ
หลังจากนี้อะค่ะ การท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เกิดวิกฤต covid เนี่ย หลาย ๆ คนนะคะ ก็จะมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพ แน่นอนอย่างนี้ท่านจะดึงความมั่นใจกลับมายังไงดีคะ
ททเรามีโครงการที่เรียกว่า Thailand Trusted นะ Amazing Trusted Thailand คือประเทศไทยที่คุณวางใจนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เราได้เตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการใน สิบ ประเภทธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหมด อย่างเช่น โรงแรม ร้านอาหาร สปา สนามกอล์ฟนะครับ ทำมาตรฐานที่เรียกว่าชา เอส เอช เอ ขึ้นมา มาตรฐานชาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการเอาในเรื่องของ setting หรือมาตรการด้านสาธารณสุขมารวมกับมาตรฐานของคุณภาพสินค้า มันหมายความว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเมืองไทย นอกจากความสุขจะได้จากการท่องเที่ยว แล้วก็ต้องรู้สึกปลอดภัยด้วย ด้วยมาตรฐานที่เรามาอยู่ อันนี้แหละครับที่จะทำให้ไม่เฉพาะคนไทยนะครับ คนต่างประเทศก็จะเกิดรู้สึกความมั่นใจว่าเข้ามาแล้วก็จะปลอดภัย เราก็กำลังพัฒนาแอปพลิเคชันอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เป็น Smart Map ว่าไปที่ไหนตรงไหนมันปลอดภัยนะครับ เราเรียกว่า Hygiene Navigator นะครับ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับเป็น
ค่ะ
เอ่อ เครื่อง เครื่องนำทางนะครับให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินทางไปที่ที่ปลอดภัย ผมคิดว่าตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นใจ และคนไทยก็จะกลับมาเที่ยวครับ
และอย่างตัวผู้ประกอบการเองนะคะ ท่านมีแนวทางมีแนะนำยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่ากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยคงจะไม่คนคงจะไม่ใช้เรื่องของของราคามากนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องขายความเป็นส่วนตัวนะครับ ความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น ในเรื่องของการที่จะดูแลเขา ทั้งในเรื่องการป้องกันการติดเชื้อต่างๆเหล่านั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ควรจะใช้เรื่องของพวก Omni Channel ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การให้ที่มันหลากหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับนะครับ New Normal ที่มันจะเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะครับว่าในยุคหลังหลัง
ค่ะ
covid เนี่ยนะครับ คนที่แข็งแรงนะครับ เท่านั้นนะที่จะเดินทางได้นะครับ ตั้งต่อไปเองเราอาจจะต้องมีนอกจากบัตรประชาชนนอกจากอะไรแล้วอาจจะต้องมี Health Passport อีกนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่แข็งแรงและสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวควบคู่ไปกับกลยุทธ์ทางการตลาด ซึ่งขอเรียนนะฮะว่าไม่อยากให้เป็นเน้นเรื่องของราคามากนัก เพราะระยะหลัง covid เนี่ยนะฮะราคาการท่องเที่ยวเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากปริมาณมันอาจจะต้องถูกจำกัดนะดังนั้นต้นทุนต่อหน่วยก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมต้องมีมาตรการการตลาดที่ดี นั้นการเลือกกลุ่มลูกค้าที่เหมาะสมนะครับ การวาง position ของ Product เราให้มันถูกต้องเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ทุกท่านสามารถที่จะอยู่รอดภายใต้กระแสอันเชี่ยวกรากของเศรษฐกิจครับ
สุดท้ายค่ะท่านคะ อยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้คนไทยเที่ยวไทยค่ะท่าน
ครับก็ผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกๆคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะ ไปด้วยกันนะครับแล้วก็กลับมาอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าช่วงนี้นะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามเป็นประเทศที่ปลอดภัยในระดับต้นๆของโลกโดยเฉพาะในเรื่องของ
ค่ะ
covid นะครับก็อยากจะให้คิดถึงประเทศไทยถ้าเกิดท่านอยากจะออกไปเที่ยวนะครับคิดถึงประเทศไทยก่อนนะครับแล้วผมเชื่อว่าเราจะกลับมาอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีความสุขทุกคนครับ